อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ESPNOW นะครับในคอร์สเรียนนะครับ ซึ่งก็ เพิ่มหลอด LED เข้ามานะครับทั้งหมด บอร์ดละ 4 ดวงนะครับ โดยที่ว่า ผมใช้ตัว Master นะครับ หมายเลขหนึ่งเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ Slave 3 ตัวนะครับ โดยที่ Master นะครับจะ ทำการสุ่มข้อมูลนะครับ ก็คือสุ่มหลอด LED ขึ้นมานะครับ ว่าจะเป็นดวงที่ 1 2 3 หรือ 4 นะครับ จากนั้นก็ส่งมาให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุ่มใหม่นะครับ แล้วก็ส่งให้ตัวที่ 2 แล้วก็สุ่มใหม่ส่งมาให้ตัวที่3นะเพราะฉะนั้น แต่ละหลอดนะครับ หรือว่าแต่ละตัวนี้นะครับก็อาจจะติดดับไม่ตรงกันนะเพราะเกิดจากการสุ่มของ master นะครับ แต่ก็อาจจะมีการตรงกันได้นะเพราะว่าถ้าการสุ่มบางครั้งนะครับ สุ่มได้เลขเดิมนะครับ หรือลำดับของหลอด LED เดิมนะครับ แต่ละบอร์ดก็อาจจะตรงกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการ ใช้ ESPNOW นะครับ โดยที่ มี master ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งให้ข้อมูลกับ slave 3 ตัวนะครับ เพื่อควบคุมการติดดับหลอด LED ของแต่ละ slave นะครับ ก็เราอยากให้หลอด LED ติดยังไงเราก็อยู่ที่ master นะครับ เราอยากให้หลอด LED นี้วิ่งก็ได้นะวิ่งจากซ้ายไปขวานะตัวนี้วิ่งจากขวาไปซ้าย แล้วก็ตัวนี้วิ่งจากซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ อยู่ที่ master ตัวเดียวนะครับว่า master จะส่งข้อมูลมาให้ตัว slave ทำงานแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวรอชมได้ครับใน คอร์สออนไลน์เลยนะครับ ตอนนี้ก็เนื้อหาใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จริงๆก็เสร็จไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการ output ตรง Serial Monitor มากกว่า ก็เลยอยากให้เห็นบน ตัวบอร์ดด้วยนะเห็นการติดดับของหลอด LED นะครับ เพื่อที่จะไปควบคุมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ครับ ก็เตรียมรับชมเนื้อหาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ